สิบ ข้อห้ามเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ลงทะเบียนวันไหนได้เงินวันไหน เงื่อนไขการใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ซื้อทองจ่ายค่าเทอมเติมน้ำมันได้หรือไม่ฟังด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สรุปเงื่อนไขเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุด ได้เงินวันไหนซื้ออะไรได้ ใช้ยังไง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าและข้อสรุปของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ยืนยันเงินเดือนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท เงินฝากรวมกันทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทได้ทุกคน พร้อมขยายขอบเขตเป็นระดับอำเภอ คาดว่าจะเริ่มโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ และจะใช้แอปเป๋าตังเป็นช่องทางการใช้จ่ายกับร้านค้าร่วมโครงการ โดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขดังนี้ ผู้มีสิทธิรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน ไม่รวม โอ ที มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันต่ำกว่า ห้าแสน บาท คิดเป็นจำนวนประชากรผู้ได้รับสิทธิจำนวน ห้าสิบ ล้านคน เงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีดังนี้ เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทในกระเป๋าดิจิทัล ใช้จ่ายกับร้านค้าภายในพื้นที่ระดับอำเภอ ตามบัตรประชาชนเท่านั้น ต้องใช้ครั้งแรกภายใน หก เดือน โครงการดิจิทัลวอลเล็ตโอนเงินครั้งแรกเริ่มเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมดเขตเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้ใช้สิทธิไม่สามารถโอนเงินให้ผู้อื่น หรือแลกเป็นเงินสดได้ โครงการนี้ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิทั้งร้านค้าและประชาชน ลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทวันไหน ลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยืนยันใช้สิทธิโดยยึดอำเภอตามทะเบียนบ้าน สิบ ข้อห้ามเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทห้ามซื้ออะไร หรือซื้ออะไรไม่ได้บ้าง หนึ่ง ห้ามซื้อสินค้าออนไลน์ สอง ห้ามซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบ สาม ห้ามซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสด สี่ ห้ามซื้อทองคำอัญมณีเพชรพลอย ห้า ห้ามนำไปชำระหนี้ หก ห้ามนำไปจ่ายค่าเทอมค่าเรียน ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ เจ็ด ห้ามนำไปซื้อค่าน้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซธรรมชาติ แปด แลกหรือกดเป็นเงินสดไม่ได้ เก้า นำไปแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้ สิบ ไม่สามารถนำเงินดิจิทัลไปใช้จ่ายกับการบริการได้เช่นล้างรถหรือตัดผม เงินดิจิทัลใช้ยังไง การใช้สิทธิเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้น กำหนดให้ใช้จ่ายได้ในระดับอำเภอ ภายในเวลา หก เดือน สามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ ร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่หากต้องการขึ้นเงินสดหรือกดเงินสดออกมา จะต้องเป็นร้านค้าที่ลงทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น ประเภทร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้าไม่ได้จำกัดแต่ร้านที่อยู่ในระบบภาษี ร้านค้าไม่จำเป็นต้องจดแวตแต่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ ส่วนร้านค้าที่จะขึ้นเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบฐานภาษีเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ